สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamtung อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ร้อย วันเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซียุคกลางเป็นตอนที่สองแล้วครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมชอบ monster ตัวไหนใน modpack นี้มากที่สุดครับคำถามมีอยู่แค่นี้แหละครับ Enjoy กับวิดีโอ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ผมได้ craft หีบมาเป็นจำนวน สิบหก อัน เพราะในตอนนี้ของในกระเป๋าของผมค่อนข้างที่จะแน่นแล้วครับ พอเคลียร์ของใส่หีบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยังได้ทำการออกเดินทางทันทีครับ อยู่ดีๆก็เกิดคึก จนเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง นี่ไงผ่าตัวเองไปหนึ่งที ถือซะว่าตะกี้ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ เดินทางกันต่อ วิ่งไปได้สักพักก็อยู่ดีๆก็โดนฉุดกระชากลากขน ใช่แล้วล่ะครับ มันคือเจ้าไซเรน ผมจึงได้เอาดาบ Excalibur Enchant มาตัดปากมันทิ้ง พร้อมกับเก็บของที่ drop มาจากเจ้าไซเรนด้วยครับ ในระหว่างทางผมก็ได้แวะขโมยสมบัติใต้ทะเลด้วยนิสัยโจรเสร็จก็เดินทางหนีออกมาต่ออีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ผมจะไปเจอเรือโจรสลัดเข้า ผมจึงได้ทำการควักดาบของผมในการยึดเรือลำนี้ทันที ด้วยความที่ดาบผมค่อนข้างแรงครับ ผมจึงให้แค่ตัวละทีก็พอ พอตายจนหมดผมก็ได้ loot ของแล้วก็ออกเดินทางต่อครับ ไม่นานนักผมก็ได้มาเจอกับรังของเจ้ายักษ์ตาเดียว ด้วยความที่ว่าหัวของมันใหญ่เกินไปจึงทำให้มันติดอยู่กับรังของมัน ผมจึงได้ใช้โอกาสนี้ได้เอาธนูของผมในการยิงมันปกติแล้วเจ้ายักษ์ตาเดียวเนี่ยมันค่อนข้างถึกและ
โดยปกติ
damage ก็ค่อนข้างแรง แต่ด้วยความที่ว่าผมมีธนู enchant ที่โคตรจะแรงจึงให้ผมปราบเจ้ายักษ์ตาเดียวได้ไม่ยาก พร้อมกับ loot ของและเดินออกมา ลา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 เฮ้ย ผมโดนฉุดกระชาก ช่วยผมด้วย อยู่ดีๆ นักแล่ปลามืออาชีพก็เข้ามาอยู่ในสายเลือดของผม ผมจึงได้เอาดาบและทำการแล่เจ้าไซเรนทันที พอตกเย็นผมก็ได้ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง โดยหลังๆ ผมจะได้รู้ว่ามันคือ dungeon ครับ ด้วยความที่ว่าในตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมจึงเข้าไปสำรวจแค่เล็กๆน้อยๆ พอสำรวจเสร็จผมก็ได้ออกมาทันทีครับ แต่หลังๆท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามัน drop ของ rare แค่ไหนสำหรับในนี้ พอตกดึกผมจึงได้ทำการพักที่หมู่บ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเองผมก็ได้ loot ของและก็เจอกับ artifact รองเท้าที่โคตรดีครับ ซึ่งมันเป็น Ice Breaker ครับ แล้วก็ Ice Walker แต่ผมก็ไม่ได้เก็บมาหรอกนะ เพราะผมมีอยู่แล้วล่ะ ก่อนที่ผมจะทำคอนเทนต์บุกสุสานครับ เปิดหีบไปสักพักผีก็ดันมาหลอกหลอนกันซะได้ ผมจึงจำเป็นที่ต้องคว้าดาบอาคมของหมอปลาครับ มาฟันผีทั้งสองตัวทิ้งแบบไม่ลังเล พอถึงตอนเช้าผมก็ตัดสินใจที่จะไปยึดปราสาทครับ แต่ในระหว่างที่ผมกำลัง loot ของอยู่ในปราสาทนั่นเอง เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ อยู่ดีๆ ผมก็โดนเจ้ามังกรทำร้ายครับ ซึ่งมันเป็นมังกรไฟตัวสีน้ำตาลส้มครับ และมันก็โคตรจะเท่ แต่ใครจะสนล่ะ มันเห็นผมเป็นศัตรู ผมก็เห็นมันเป็นศัตรูเหมือนกัน ผมจึงได้ฆ่ามันทิ้งไป ในระหว่างที่กำลังยึดปราสาท ผมก็ได้ลองเรียกเจ้าหนูนี่ออกมา เจ้าหนูนี่ทำ damage ทีละห้าแต่ยังดีที่ค่าเลือดของมันสูงมากครับ หลังจากที่ผมยึดปราสาทเสร็จแล้ว ผมก็ได้ไปเจอหอคอยครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ผมตัดสินใจต่อขึ้นไปถึงข้างบนสุดเลยครับ แต่พอสำรวจชั้นข้างบนแล้ว มันก็กลับแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะมีบอสหรืออะไร จนสุดท้ายผมก็หาแล้วก็ไม่มีอะไร ผมจึงกลับลงมาแบบเซ็งๆครับ พอผมลงมาได้แล้ว ผมก็ได้ทำการแวะที่หมู่บ้านต่างๆ เพื่อหา artifact ใหม่ๆเพิ่มครับ ก่อนที่ไม่นานนักผมก็ได้ไปหาเรื่องกับเจ้า Ancient Guardian ด้วยความที่ว่าผมเห็นหีบที่อยู่ข้างๆบอส Ancient Guardian ผมเลยตัดสินใจสู้กับบอสมันทันที ซึ่งเจ้า Guardian ตัวนี้ค่อนข้างถึกครับ แต่แลกมาด้วย damage ที่ค่อนข้างเบานิดหน่อย มันก็ไม่เรียกว่าเบาหรอกนะ แต่เรียกว่าแทบจะตีผมไม่เข้าเลยดีกว่า พอตบบอสตัวแรกไปได้ มันก็กลับ warp เกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งทันทีครับ ผมจึงต้องทำการสู้กับมันอีกรอบหนึ่งค่ะงั้น เอาเฮ้ยเหลี่ยม ไม่เป็นไรฆ่าใหม่อีกตัวหนึ่งก็ได้ ผมได้ทำการฆ่า Ancient Guardian พร้อมกับ loot ของในหีบครับ แต่ของมันก็ drop ได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ผมได้ทำการฆ่าเจ้า Ancient Guardian ที่อยู่ในรอบๆทะเลนี้ โดยแต่ละตัวก็ได้ drop item ที่แตกต่างกันไปครับ แถมแต่ละตัวก็ยังมีวิชานินจาแยกร่างเงาอีกด้วย ก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยครับ แต่สุดท้ายผมก็ได้ทำการปราบมันจนหมด พร้อมกับ loot ของอีกนิดๆหน่อยๆเข้าไป ก่อนที่จะรู้ว่าเจ้า Ancient Guardian Boss มันสามารถ drop ของจากในตัวมันออกมาได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องไปเปิดในหีบเอา ในตอนเช้าของวันต่อมาอยู่ดีๆบอส Nameless ก็เกิดแล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมหาเจ้าบอส Nameless ไม่เจอ แวะพีระมิดนิดๆหน่อยๆเพราะว่า artifact ที่โคตรจะคุ้มครับ ซึ่งเจ้า artifact นี้เราสามารถบวกความเร็วในการเดินทาง ในทะเลทรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้ามันนำมา combo กับเท่าเดินบนน้ำแข็งครับ มันก็โคตรจะโกง พอฝนตกปุ๊บผมก็ได้มาแวะที่บ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะครับ ตอนแรกผมก็กะจะมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำแต่ไปมาก็เปลี่ยนใจและเดินทางกันต่อดีกว่า อยู่ดีไม่ว่าดีก็เข้าสู่โหมดนักเลงวัดม่วงไปท้าต่อยกับเจ้า Sea Serpent ครับ สงครามสุดเดือดระหว่าง Hamtung เด็กวัดม่วงกับเจ้า Sea Serpent จึงได้เริ่มต้นขึ้น ผมได้สู้กับมันไปสักพัก ผมก็ได้ปราบมันลงได้ เฮ้ออย่ามาหยามกับเด็กวัดม่วง ตบ Sea Serpent เสร็จผมก็ได้มาสู้กับเจ้า Ancient Guardian อีกรอบหนึ่งครับ แต่คราวนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดนะสิ เนื่องจากว่าอากาศของผมหมดครับ จึงทำให้ผมได้เสียชีวิตในที่สุด เรื่องแย่กว่านั้นจึงได้เกิดขึ้น เนื่องจากว่าผมไปเผลอ set spawn ไว้ที่อีกที่หนึ่งครับ ผมจึงจำเป็นที่ต้องขุดเตียงและฆ่าตัวตายทันที และผมก็ต้องมาเริ่มใหม่กับการหาบ้านของผมครับ ก่อนไปผมก็ได้มาหย่อนเจ้า Eye of Ender ก่อน แต่ว่ามันกลับไม่มีอะไรเลยครับ ก็ช่างมันละกัน พอเจอบ้านของผมนั้น มันก็เริ่มจะตกเย็นของวันที่ สามสิบสองซะแล้วล่ะครับถือว่ายังโชคดีไปนะที่ผมยังจำบ้านของตัวเองได้ ผมได้ทำการเก็บพวก artifact และ item rare ต่างๆ ไว้ที่หีบครับ พร้อมกับ enchant รองเท้าใหม่ทันที ในส่วนของวันที่ สามสิบสาม ผมได้ทำการ craft เจ้า Attuner ครับ ซึ่งเจ้า Attuner เนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญในอนาคตเลยครับ ก่อนที่ผมจะได้ทำการ craft เจ้าเครื่องอัญเชิญภูตครับ โดยผมได้ทำการอัญเชิญเจ้าภูตตัวนี้ครับ เนื่องจากว่า item ของผมพอในการอัญเชิญ ผมจึงได้ทำการหย่อน item ของผมลงไป และมันก็กลายเป็นภูต Autumn ครับ โดยชื่อแปลไทยจะเป็น นางฟ้าฤดูใบไม้ร่วงครับ โดยเจ้าเนี่ยมันก็มี quest ให้ด้วยเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับ พอตกเย็นผมเลยได้ทำการวาดวงแหวนเพิ่มทันที โดยเจ้าวงแหวนนี้เราสามารถทำมันให้กลายเป็นคัมภีร์ได้ครับ ซึ่งเจ้าคัมภีร์นี้มันก็ไม่ใช่คัมภีร์ที่ไหนเลยครับ คัมภีร์นี้เป็นการคัมภีร์ที่เอาไว้เรียกเจ้าคาถาครับ มันเป็นคาถาระเบิดที่โคตรจะโกง ในวันที่ สามสิบสี่ ผมได้ตัดสินใจเดินทางไปลอง skill ทันทีครับ แต่ว่า พอลองไปลองมาแล้ว ผมกลับใช้มันไม่ได้ผลครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้ผมมีพลังเวทที่ค่อนข้างแค่น้อยครับ แต่ยังไงล่ะไม่เข็ดก็คือไม่เข็ดครับ ผมได้ทำการลองอีกรอบแต่มันก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิม ไม่ว่าจะลองเป็นท่าที่เบาที่สุดก็แล้ว หรือท่าที่หนักที่สุดก็แล้ว ก็ยังใช้ไม่ได้ผลครับ ในวันที่ สามสิบหก ผมได้ทำ craft เป็น Attuned Diamond ครับ ก่อนที่จะทำเป็นเจ้า Attuned Emerald อีกคันหนึ่ง ซึ่งเราสามารถคลิกขวาเพื่อสะสมมาโฮได้ครับ ในวันที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ผมได้เดินทางแบบชิวๆครับ แต่ monster ที่อยู่ข้างๆผมกลับไม่ชิวด้วย เจ้ามังกรสีฟ้าพุ่งเข้ามาหาผมทันที พี่แกเปิดมาด้วยบอลน้ำแข็งครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำ damage อะไรกับผมเลย ตอนแรกว่าจะปล่อยมันไปแต่ไปมามันชักจะเหิมเกิม ผมเลยได้เอาธนูติดไฟของผมมาไล่ยิง จนเลือดมันเหลือน้อยแล้ว ผมก็ได้เอาเอ็กคาลิเบอร์ของผมไปสับเป็นทีสุดท้ายก่อนจบ เดินทางมาสักพักหนึ่งก็ได้มาเจอกับปราสาทครับ ผมเลยได้ทำการยึดปราสาททันทีครับ หลังจากยึดปราสาทได้แล้ว ไม่นานนักเดินทางสักพักหนึ่งผมก็ได้ไปเจอเจ้าฟอสมอล ผมเลยได้ทำการสวมกอดและเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหาเจ้าฟอสมอลทันที ในตอนแรกผมก็คิดว่ากะจะไปขโมย item ของมัน เพราะว่าในตอนนี้มันหลับอยู่ครับ พอผมย่องไปหามันได้สักพัก มันก็ตื่นได้ไงไม่รู้อะเฮ้ย แกล้งนอนอย่างนี้จบการแสดงมาปะเนี่ย ถึงความสามารถมันจะดูน่ากลัวครับ แต่มันก็บางเกินคาด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ damage ของผมหนักมากเลยหรือยังไง ผมตีเพียงไม่กี่ทีเท่านั้น เจ้าฟอสมอลก็สิ้นไปเลย เฮ้อที่ไหนได้ดีแต่ตัวนี่หว่า พอถึงตอนเช้าผมก็ได้มาบุกถิ่นของพวกไวกิ้งครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าการฆ่าไวกิ้งมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยล่ะครับ เพราะว่ามัน drop หนังซึ่งผมเอาไปทำเป็นกระเป๋าได้ ที่ถือว่าโคตรจะโอเคเลยครับ พอตกตอนเย็นผมก็ได้ทำการล่ามังกรพร้อมกับพวกกาดอีกนิดหน่อยๆของหมู่บ้าน พอเดินทางทางน้ำเจ้า Ancient Guardian ก็เกิด ผมเลยได้ทำการล่า Ancient Guardian บ้าง ทุกอย่างก็วนไปเป็นวัฏจักรครับ พอถึงตอนเช้าเดินผ่านน้ำแข็ง ผมก็ได้เจอเจ้าฟอสมอลอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ผมได้ทำการช่วยเหลือมันให้มันหลุดออกจาก bug น้ำแข็งครับ อ่ะ เออใช่ช่วยเหลือ ก่อนที่ผมไปเจอห้องดำๆเข้า แต่เมื่อผมลองขุดดูมันกลับขุดไม่ได้ครับ ซึ่งเจ้านี่ไปดูได้ที่ หนึ่งร้อย วันในโลกไดโนเสาร์ครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว พอเดินทางไปสักพักหนึ่งผมก็ได้เจอกับเครื่องบิน เอ๊ะ เรือ เอ๊ะ เฮลิคอปเตอร์ เอ๊ะ เครื่องบินลอยฟ้า เอ๊ะ บอลลูน เออ ช่างมันละกัน เอาเป็นว่าข้างในนี้มันกลับมีของแย่เกินคาดครับ อย่างมากที่สุดมันก็มีแค่สวิตช์ไฟเท่านั้น ผมจึงได้โดดลงมาทันทีแล้ววิ่งไปหาที่วิหารของโมนาลิซา เอ๊ะ เออ โมนาลิซา เออ กอก้อน เออ ใช่ กอก้อนครับ พอยิ่งพากย์เยอะในตอนนี้ก็ยิ่งจะเบลอครับ ผมได้ใช้วิธีเดิมในการสู้เจ้ากอก้อน ก็คือการเหลี่ยมตีมันโดยที่มันมองไม่เห็นครับ ซึ่งใครที่เล่นมอนนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ จึงทำให้ผมได้หัวของเจ้ากอก้อนมาได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งในอนาคตเจ้าหัวนี้โคตรจะสำคัญเลยแหละ ในวันที่ สี่สิบเอ็ด ผมได้เดินทางมาเจอโคลอสเซียม ไม่ทันไรเจ้า phantom ก็เกิดขึ้นมา ผมเลยได้ทำการส่งเคราะห์ให้มันครับ แต่ที่น่าปวดหัวกว่านั้นคือเจ้า skeleton ตัวนี้ครับ เมื่อมันยิงโดนผมตัวผมก็จะเด้งขึ้นฟ้าทันที ยังโชคดีที่ผมฆ่ามันได้ซะก่อนครับ แต่พอสำรวจเพิ่มเติมภายในโคลอสเซียมนี้แล้วมันก็กลับไม่มีอะไร ผมเลยจำใจที่ต้องเดินออกมาแบบเซ็งๆครับ พอเข้าเขตสวรรค์หน้าไปเจ้า Ender Sense ก็เกิดขึ้นครับ ผมเลยได้ทำการวิ่งหาเจ้า Ender Sense ทันทีครับ แต่เมื่อผมเริ่มเข้าใกล้ถิ่นของมันเกมของผมก็เด้งออกทันทีครับ ผมก็เด้งอยู่แบบนี้จนหลายรอบจนผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะบั๊กของ Resource Pack ผมได้ได้ลองใส่ดูครับ แต่ไปมาเกมมันก็ยังเด้งเหมือนเดิมครับ จึงทำให้ผมไม่สามารถล่า Ender Sense ได้ ถ้าล่าไม่ได้นะ ก็ไม่ล่าแม่งละไอเวรเอ้ยถ้าเกมมันจะขยันหลุดอะไรบ่อยขนาดนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับ แต่มันจึงทำให้ผมต้องเอา mod นี้ออกชั่วคราว แต่เพราะว่าชั่วคราวเท่านั้นเองครับ มันจึงทำให้ผมเสียหายไปหลาย ๆ อย่างเลยล่ะครับ ในวันที่ สี่สิบสอง ผมได้ทำการ craft เจ้า Spawn Knight ออกมา แต่ว่าผมก็ไม่รู้วิธีใช้มันมากครับ ก่อนที่จะเห็นว่าพื้นในตอนนี้มันเป็นหลุมครับ การปูพื้นให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจึงได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยความที่ว่าผมบอกไว้แล้วว่าผมเอา mod ออกจึงทำให้ว่าบล็อกหลาย ๆ อย่างก็ได้หายไปครับ ส่วนเวลาที่เหลือของวันที่ สี่สิบสอง ผมก็ได้ทำการ craft เป็นชุดเกราะเพิ่มครับ มันเป็นชุดเกราะของมังกรสีแดงครับ ผมได้ทำการ craft ออกมาเป็นพวก Unbreaking บ้าง Protection บ้าง พร้อมกับสลับกับชุดเก่าที่ยังใส่อยู่ พอเข้าสู่วันที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ผมได้เดินทางต่อทันทีครับ ในระหว่างทางผมก็ได้ทำการยึดปราสาทของพวกอัศวินไปด้วย โดยปราสาทนี้เป็นปราสาทของพวกอัศวินสีเขียวครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่คณามือผมสักเท่าไหร่ ลองระเบิดบ้านอีกรอบหนึ่งดูแต่ก็ไม่เป็นผล สรุปคือเวทมนต์ของผมยังไม่พอครับ เหมือนเดิมครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกลงที่สัตว์ อ้าว achievement สำเร็จเฉยเลยแจ่ม ก่อนที่ผมจะเดินทางมาอีกสักพักหนึ่งจะได้ไปเจอกับ เจ้ากอก้อนอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็ได้ใช้วิธีเดิมครับ ก็คือการทำให้มันมองไม่เห็นผม และผมก็ได้โจมตีมันจากมุมมองที่ได้เปรียบกว่าครับ ซึ่งก็เฮ้ยเกือบไปนะเหลี่ยม ซึ่งไม่ว่าผมจะลองกี่ครั้งมันก็ได้ผลครับ จนผมก็ได้หัวกอก้อนอันที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฆ่าเจ้ากอก้อนเสร็จก็เดินออกมาแบบเท่ๆครับ โอ้โห ยิ่งกว่าหนังอินเดีย ก่อนที่ผมจะไปเห็นแคมป์ของใครบางคนครับ ผมเลยว่าจะเข้าไปดูซะหน่อย แต่ยังไม่ทันไรผมก็ติดสถานะมึนงงซะงั้น และก็ใช่แล้วครับ มันคือเจ้าคอกทีสครับ ด้วยความที่ค่าสถานะมึนงงค่อนข้างที่จะรุนแรงจึงทำให้มันค่อนข้างที่น่ารำคาญมากครับ แต่สุดท้ายผมก็ปราบมันลงได้ เฮ้ย น่ารำคาญขนาดนี้น่าเอาไปทอดกินเว้ย loot ของภายในเต็นท์นิดหน่อยเพราะว่าออกเดินทางต่อ พอตกกลางคืนผมก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านของบาลาโค ซึ่งผมก็ได้มุ่งตรงเข้าไปหาเจ้าหัวหน้าเผ่าทันทีครับ ผมได้ฝ่าพวกลูกสมุนเข้าไปครับ พร้อมกับตีที่ตัวมันไปหนึ่งที แต่หลังจากที่ผมตีไปหนึ่งทีแล้ว ผมก็กลับเด้งออกมาครับ ซึ่งพอเด้งออกมาเสร็จปุ๊บก็โดนพวกลูกน้องของมันมาลุมตีครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่น่ารำคาญมาก ด้วยความที่ลูกน้องค่อนข้างที่น่ารำคาญ โดยการที่มันจะตีเต้นแล้วก็หนี ตีเต้นแล้วก็หนีอยู่แบบนี้ จึงทำให้ผมมุ่งตรงไปหาหัวหน้าเผ่าอีกครั้งและตี จากนั้นก็โดนเด้งออกมา ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญเลยอะครับ วนเป็นวัฏจักรไปแบบนี้ หลังจากที่เจ้าหัวหน้าเผ่าเลือดเหลือน้อยแล้ว มันก็ทำการทำให้ลูกน้องของมันเรืองแสง ซึ่งภารกิจของผมคือการตีลูกน้องที่เรืองแสงให้หมดครับ ผมจึงจะสามารถตีหัวหน้าเผ่าได้ครั้งหนึ่ง พอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ไปลงดาบสุดท้ายกับหัวหน้าเผ่าจนชนะครับ และมันก็ได้ drop หน้ากากของบาราโอกะมาออกมาครับ ซึ่งในอนาคตผมมีใช้งานมันแน่นอน ในวันที่ สี่สิบห้า ผมได้ขึ้นไปที่บ้านของพวกชนเผ่าทั้งหมดครับ ก่อนจะทำการขโมยหน้ากากออกมา ซึ่งหน้ากากของเจ้าบาราโอกะเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนหน้ากากให้กลายเป็น monster ได้ครับ ซึ่งจะถือว่าโกงมากในด้านกำลังรบ เดี๋ยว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 ตีแมวน้ำมันเกี่ยวอะไรวะ เออช่างมันละกัน นี่ผมยังเห็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆครับ ผมเลยทำการแวะมาดู แต่ว่าของค่อนข้างน่าผิดหวัง ส่วนของในวันที่ สี่สิบห้า ครับ ผมได้ทำการเอาหน้ากากทั้งหมดเก็บใส่ในหีบไปครับ หลังจากทำการเก็บของเสร็จผมจึงได้ทำการเปลี่ยนกระเป๋าจากกระเป๋า medium ให้กลายเป็นกระเป๋าขนาดใหญ่ขึ้นมาครับ และของที่เก็บได้คือแบบ โอ้โคตรจะเยอะ เอ่อว่าแต่ว่าแต่เห็นคนบ้าที่อยู่ตรงหน้าผมไหมมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออช่างมันละกัน สังเกตได้ว่าในตอนนี้บาง biome จะกลายเป็นสีดำไปแล้ว เนื่องจากว่าในตอนนี้ผมได้เอา mod ของมันออกมา จึงทำให้ biome บาง biome มันกลายเป็นสีดำขึ้นมาครับ แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ปัญหาคือทำไมมันไม่ยอมระเบิดสักทีวะเนี่ย พอเดินทางต่อมาเรื่อยๆก็ได้เจอพวกฝูง pillager ครับ การล่าฝูง pillager ทั้งหมดของผมจึงได้เริ่มต้นขึ้น สู้ไปสู้มามันก็ได้สำเร็จ achievement kill ห้าสิบ pillager แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหา ล้างบาง pillager เสร็จก็ได้เดินทางต่อทันทีพอตกดึกผมก็ได้เจอเจ้า Death Worm ครับ แถมข้างๆยังมีหมู่บ้านของบาราโคด้วยครับ ตอนแรกก็ว่าจะเชือดเจ้า Death Worm เสร็จแล้วว่าจะไปหาหมู่บ้านของบาราโคทันที แต่ไม่ทันไรผมก็โดนแดงมังกรสายฟ้าสองตัวรุมกระทืบครับ แน่นอนว่าผมต้องโซ่หลุดและสู้กับมังกรทั้งสองตัวครับ ใช้เวลาไม่นานนักก็ฆ่าทิ้งทั้งสองตัว หยามกับพี่ศพไม่สวยทุกราย เชือดมังกรสองตัวเสร็จผมก็ได้วิ่งไปหาหัวหน้าหมู่บ้านทันที ซึ่งมันก็เป็นวัฏจักรแบบเดิมเลยครับ ตีแล้วก็ผลัก แล้วก็ให้ลูกสมุนมาช่วยตีแล้วก็วิ่งหนี มันก็เป็นวัฏจักรแบบนี้จนถึงเช้าครับ และในตอนเช้าผมก็ได้ปราบเจ้าบาราโคลงได้ และได้ drop หน้ากากนิดๆหน่อยๆมา ผมได้อิ่มหนำสำใจและได้กลับบ้านทันทีครับ ในวันที่ สี่สิบหก ผมได้เริ่มทำการขุดเหมืองเพราะผมต้องการที่จะหาแร่ชนิดหนึ่งครับ โดยผมก็อ่านมันไม่ออกเหมือนกันอะแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะเป็นคนโชคดีเกินไปหรือเปล่าครับ หลังจากที่ผมขุดเหมืองมาได้สักพัก ผมก็ได้ตกไปสู่ด้านล่างทันที และพอผมได้วิ่งหาสักพัก ผมก็ได้ไปเจอสิ่งนี้ครับ ใช่แล้วครับ มันคือ ferrous walnut หรือก็คือเจ้าอัศวินครับ ที่เราจะไม่สามารถยิงธนูใส่มันเข้าเลยล่ะครับ หรือดาบก็ไม่สามารถฟันได้ มีเพียงอย่างเดียวก็คือการตีที่หลังมันครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมดาบเอ็กคาลิเบอร์ของผมแรงขนาดนั้นเลยหรือไงครับ ดูนี่ละกัน ใช่แล้วล่ะครับ ผมตีมันทีเดียวก็ตายละ จากเหตุการณ์ครั้งนี้จึงทำให้ผมเหิมเกริมมากยิ่งขึ้นครับ เล่นซะผมลืมฟาร์มแร่ไปเลย ในวันที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ผมได้ทำการเอาหน้ากากมาเก็บไว้ในหีบเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะได้เอาหัวกะโหลกมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านครับ ซึ่งมันเป็นหัวกะโหลกของมังกรไฟระดับสาม ผมได้เดินทางไปสักพักครับ จนตกกลางคืน ผมก็ได้มาเจอกับฝูงซอมบี้ที่มารุมล้อมผม แถมผมก็ได้ไปเจอรังของสัตว์บางอย่างครับ ผมเลยว่าจะลงไปดูซะหน่อย พอลงเข้าไปดูเสร็จปุ๊บผมก็ได้ตกใจทันทีเนื่องจากมันมีเจ้าแมลงอะไรสักอย่างอยู่ครับ แถมมันยังเป็นราชินีของแมลงด้วย ผมจึงได้ธนูของผมทำการยิงมันทิ้งทันทีครับ ยิงไปได้สักพักมันก็ยอมนอนดิ้นและคุยกับรากมะม่วงไปทันที ผมเลยได้ทำการยิงตัวลูกน้องไปด้วย พอฆ่าเสร็จหมดแล้วผมจึงได้ทำการสำรวจของดูครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรเลยล่ะครับจึงทำให้ผมค่อนข้างเนเซ็งอย่างมาก เป็นรังของราชินีแท้ๆแต่กลับไม่มีอะไรเลยถึงตอนเช้าผมก็ได้โดนดึงดูดด้วยเสียงบรรเลงอันแสนไพเราะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ดู YouTube มาเนี่ย ผมจึงอยากลองดู ผมจึงได้หักซ้ายและต่อบล็อกกันไว้ และได้ทาคาเป็นเจ้าที่อุดหูขึ้นมาทันทีครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ ผมก็ไม่โดนมันร้องเพลงใส่ครับ แถมพอผมไม่โดนมันสะกดจิตเสร็จปุ๊บเจ้าไซเรนก็ไม่ทำอะไรผมด้วย แต่ว่า ผมก็ไม่สนอ่ะ เอาจริงๆนะ ไม่ว่าจะดูกี่รอบมันก็โคตรจะเท่เลยนะ พอวิ่งเร็วบนทรายเนี่ยโคตรจะเฟี้ยว ก่อนที่ผมจะไปเจอมังกรสีดำและเจ้าพายุกัตเตอร์ด้วยครับ ซึ่งเจ้ากัตเตอร์ก็ค่อนข้างแน่น่ารำคาญแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ผมได้วิ่งเข้าไปชาร์จกับมังกรสีดำทันทีก่อนที่ไม่นานนักผมก็จะไปปราบมันลงได้ ปิดท้ายด้วยการจุด ที เอ็น ที ใส่พวกอัศวินสีเขียวที่ savanna biome เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าตูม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 โอ้ย ในส่วนของวันที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ผมได้ craft รั้วมาเป็นจำนวนมากครับ พร้อมกับล้อมรั้วที่ข้างๆบ้านของผม ไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไรนานขนาดนั้น พอล้อมรั้วเสร็จปุ๊บ มันก็ตกเย็นซะแล้วล่ะครับ พอถึงในวันที่ ห้าสิบ ปุ๊บ ผมจึงได้เอาฟางที่ในหมู่บ้านมาทำการลากสัตว์ทันทีครับ โดยผมได้เจอวัวสองตัวแล้วก็แกะหนึ่งตัวสีขาวและแกะหนึ่งตัวเป็นสีน้ำตาล หลังจากลากเข้ามาเสร็จ ด้วยความที่มันยังเหลือเวลาอยู่ครับ ผมจึงได้ทำการปิดด้วยรั้วแล้วก็ไปทำทางเดินขึ้นมาทันที เพื่อให้มันสะดวกกับการเดินขึ้นมาในอนาคตครับ อ่ะอ่ะยังไม่หมดวันยังไม่หมดวัน ผมได้ทำการตกแต่งหน้า portal warp ของผมครับ เพื่อให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น ก่อนจะปิดที่บ้านของผม และก็ทำการตกแต่งรอบๆ ที่เขียนวงแหวนด้วยกระจกและ glowstone และก็หมดวันครับ นี่ก็คือ หนึ่งร้อย วันของ part ที่สองแล้ว โอเค ก็ไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอ คลิปนี้ขอ หนึ่งหมื่น วิวเพื่อมี อี พี ต่อไป โอเค แค่นี้แหละ จุบุจุบุ